สวัสดีครับ ผมเบบี้คาปิบาร่าวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูการเจริญเติบโตของคาปิบาร่าน้อยตัวนี้กัน ว่าการเติบโตของเจ้าตัวนี้นั้นจะเป็นอย่างไร ไปฮะ มาดูกัน เอาละการเป็นคาปิบาร่าที่น่ารัก เราต้องเริ่มจากการทำอะไรดี ตอนนี้ผมก็เป็นคาปิบาร่าแบบตัวเล็กๆ เท่านี้เลยฮะ ตัวเล็กจี๊ดเดียว ขั้นตอนแรกเราก็ต้องกินอาหารเพื่อเป็นการเจริญเติบโตจริงไหมครับ งั้นก็มากินไงเอ่ย กดคลิก อ๋อ เป็นการโจมตีครับ โจมตีแอปเปิลอาจารย์ไป โจมตีไปโห damage น้อยมากครับ ซึ่งก็ไม่แปลกฮะ เราเพิ่งเป็น baby คาปิบาร่าก็ได้เลเวลเพิ่มมาสองเนาะ ก็ต้องตีไป ห้า ผล แล้วถ้าเป็นแอปเปิลทองคำล่ะ ตีนานหน่อยนะ แต่ว่าอยากรู้เหมือนกันว่าจะได้เลเวลเท่าไหร่ ก็สักแป๊บหนึ่ง มา มา ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เท่าไหร่ โอ้โห เพิ่มห้าเลยครับ เพิ่มห้าแม่แจ่มจริงๆ อ่ะ แอปเปิลทองอีกสักลูกแล้วกัน เรียบร้อย โอ้ คาปิบาร่า เอ้ย โอ้โห คาปิบาร่าน้อยของผมโตแล้ว <laughs> เออ แต่ไม่เป็นไรครับ ยังน่ารักเหมือนเดิม เอาละของขวัญตรงนี้ฟรีแฮะ ผมสามารถรับได้ก็มารับให้หมด โอเค เรียบร้อย โอ้รออีกไม่กี่นาทีครับ ผมก็จะได้ไก่น้อย ก็น่าจะเป็นระบบสัตว์เลี้ยงแหละ เพราะว่าผมเห็นของเพื่อนอยู่ <laughs> ในหน้าร้านค้าก็มีฟรีแฮะ ฟรี น้ำยาแห่งชัยชนะ เพิ่มการชนะเป็นสองเท่า เป็นเวลาสิบนาทีอะเก็บมา ของฟรีใครๆก็ชอบ อ่ะ ของฟรีหมดแล้วใช่ไหม ถ้าหมดแล้วก็ไปตรงนี้ครับ เหมือนเขาให้เราสุ่มสัตว์เลี้ยงจริงด้วย นี่เราเป็นคาปิบาร่าที่มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ <laughs> แต่ว่าผมมีอยู่สี่สิบห้าดิ ผมสุ่มอันนี้เลยดีกว่า นี่ โอ้ ตัวเกมเขาทำออกมาได้น่ารักนะ ดูตั้งใจทำดีเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมสุ่มอันนี้เลยแล้วกันนะ จัดไปหนึ่งทีครับ ได้ตัวอะไรเอ่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ คือเจ้าตัวนี้นะครับ แต่ว่าอยู่ไหนเอ่ย โอ้ นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โห ตัวเล็กกว่าเรา ตัวเล็กกว่าเราอีกอะ มันคือตัวอะไรอะ อ่า โอ้ เดี๋ยวนะ แคปปิเดีย อันนี้คือการเจริญเติบโตในแต่ละขั้นเหรอ บรา ทำไมนี่คอยาวจังเนี่ย คาปิบาร่าจริงไหมเนี่ย <laughs> อ่า โอ้ นี่ครับ มีบอกด้วยพลังชีวิต ยี่สิบ damage สอง ถ้าเป็นอันแรกล่ะ โอ้ โอเค เข้าใจละ ก็มาดู status ต่างๆตรงนี้ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวนะ คือยังไงเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นพื้นที่ไหม อันนี้คือแคปปี้วูดก็น่าจะเป็นพื้นที่แรกแล้วนะ ส่วนถ้าเราไปพื้นที่ถัดไปก็น่าจะเปลี่ยนตัวละคร โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน ขอดูที่สัตว์เลี้ยงหน่อยสิ นี่ครับ อูฐ โอ้โห อูฐเหรอเนี่ย ตัวเล็กใช้ได้ ก็เป็นการเพิ่ม damage นะครับ บวกไป สองจุดห้า บวกใช่ไหม ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะ โอเค ถ้าบวก สองจุดห้า ผมก็ต้องมี damage รวมอยู่ที่ สี่จุดห้า ด้วยกัน เดี๋ยวไปลองดูกันเนาะ ส่วน item ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย อ่ะ ขอดูที่ แอปเปิล สีแดงหน่อย จึ๊บ โอ้ อ๋อ ทีเดียว ทีเดียวเลยเหรอ หรือว่าเศษปัดขึ้น ถ้าเศษปัดขึ้นผมก็ต้องได้ห้าใช่ไหม ก็ต้องทำได้ห้า damage เดี๋ยวลองอันนี้ดูกัน จึ๊บ เอ้า เจ็ด เอ้า เจ็ดได้ไงอะ Damage มาจากไหน อันนี้ฮะคาปิบาร่าตัวนี้ของผมบวกสองนะ มีสัตว์เลี้ยงอีกคือ สองจุดห้า ทำไมเป็น ทำไมเป็นเจ็ด ไม่ได้บวกเหรอ คูณเหรอ ถ้าเอาสองคูณ สองจุดห้า เนี่ย ใช่ครับ มันก็ไม่ได้เจ็ดนะ เออ what damage มาจากไหนเป็นเจ็ดเลย อีกทีสิ อันเนี้ยเจ็ดได้ไง <laughs> เออผม ผมไม่ทราบอาแต่ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าดีเนาะ ตีไป ตีไป ผมก็น่าจะเป็นเลเวลสามในไม่ช้า อ่ะ อันนี้อีกสักลูกเรียบร้อย ยังอีกเหรอเนี่ย อ่ะ เรียบร้อยครับ ได้เป็นคาปิบาร่าตัวใหม่ฮะ เป็น what what เอ็งใครเนี่ย คาปิบาร่าสามตา เริ่ม เริ่มแปลกๆแล้ว วิวัฒนาการไม่ได้น่ารักขึ้นนี่นะ ผมคิดไว้แล้วตั้งแต่คอยาวแล้ว น่าจะกลายพันธุ์เป็นยีราฟนะครับ อันนี้ <laughs> โอเค ตอนนี้ damage บวกห้านะ พลังชีวิต สามสิบ อ่ะ เดี๋ยวผมลองไปโจมตีดูนะครับ ว่าจะเท่าไหร่ จึ๊บ สิบแปด เขาบวกไงเนี่ย ผมไม่เข้าใจ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมจะสู้กับไก่เจ้าตัวนี้นะ เป็นแป๊บคิน เป๊ปคิน เออ อ่ะ ลองตีดูนะ จึ๊บ สิบแปด เขาก็จะตีเรากลับด้วยนะครับ แต่ว่าเรา damage แรงกว่าแล้วก็เรียบร้อยครับ แล้วเลือดก็เพิ่มเองได้ด้วย โอเค อ่ะ หมูมาเลย พินไนท์ จัดมา อุ๊ย มันแรง มันแรงมาก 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 ไม่เอา ไม่เอา อ่ะ ผมได้ไก่มาแล้วนะฮะ น่าจะเป็นลูกเจี๊ยบนะ เอ้า เอ้า คาปิบาร่าผมอัปเกรดอีกแล้ว เป็นเลยเนี่ย แป๊บหนึ่ง มันเบลอ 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 โอเค what what เองเป็นใครเนี่ย คาปิบาร่ากลายพันธุ์ครับ ตอนนี้คาปิบาร่าผมกลายพันธุ์ไปเป็นที่เรียบร้อย มีเขาแล้วก็มีกีตาร์ก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห ความน่ารักแบบนี้หายไปไหน <laughs> เอะตะกี้นี้เหมือนผมจะได้เยอะมากๆนะครับ ได้ถึงขั้นไหนเนี่ย โอ้โห ข้ามมาหลายขั้นเลย พลังชีวิต เจ็ดสิบห้า นะครับ damage ยี่สิบ ผมน่าจะสู้กับหมูได้แล้ว ผมได้ไก่มาด้วยเนาะ นี่ครับ ก็บวก damage มาที่ สามจุดห้า นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบวกไง แต่ช่างเตอะ มา หมูน้อย ต่อสู้หน่อย โอ้โห แรงจัด แรงจัด คือผมต้องต่อสู้กับเจ้าพวกนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เลเวลขึ้นได้เร็วขึ้นเนาะ ว่าแต่เจ้าพวกนี้ผมสู้ได้ไหมเนี่ย พวกวัวนะ เลือดนี่ค่อนข้างเยอะเลย อ่ะ ลองดูนะครับ จึ๊บ โอ้ย โอ้ย ไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับ ตึงจัด อันนี้ อันนี้ตึงจัด แค่หมูไปก่อน โอ้ มีวอลนัทด้วย วอลนัท สามพัน นะครับ ได้ฟรี เพราะว่ามันไม่ตีเนาะ เราก็ทำ damage แบบฟรีๆได้เลย ก็หวังว่าจะเพิ่มเลเวลเยอะนะ มา โอ้โห เยอะจัด อันนี้ วอลนัท เดี๋ยวผมไปหาวอลนัทดีกว่า เรียบร้อย โอ้โห เวลแทบจะเต็มเลยครับ งั้นก็อีกสักนิดแล้วกันนะ ผมว่าจะไปสุ่มหน่อย ก็เดี๋ยวเวล up ไปเลย เอ้า อ๋อ ผมสู้กับวัวไม่ไหว <laughs> ลืม ลืมตัว เรียบร้อย เป็นคาปิบาร่าอีกร่างหนึ่งครับ อันนี้ อันนี้ออกแนวโกรธๆนะเนี่ย อ่า มันไปกี่ขั้นแล้วอ่ะ อ่า ผมเหลืออีกสองขั้นครับ ก็จะได้แบบขั้นสูงสุดแล้ว แต่ก่อนอื่น มาสุ่ม อ่าผมขาดอีกนิดนึงอ่ะก็จะสุ่มสองร้อยห้าสิบได้อ่าอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมสุ่มอันที่ดีที่สุดไปเลยแล้วกันเนาะว่าแต่ผมสู้กับเจ้าวัวได้ยังเนี่ยขอดูหน่อยนะจึ๊บอุ้ย damage แรงๆเลยครับน่าจะพอสู้ได้มั้งเลือดผมนี่ก็อึ๊บโอเคโอ้โหหนักครับอันนี้หนักตีได้ครั้งละตัวอ่ะยังไงเดี๋ยวผมขอนั่งฟาร์มก่อนแล้วกันจนกว่าเงินจะถึงสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเนาะไปฮะ let's go เรียบร้อยได้แล้วแล้วผมก็เจอตรงนี้แล้วนะครับนี่ฮะเป็นพื้นที่ใหม่จริงด้วยคือเราต้องมีเลเวลเก้าก่อนซึ่งก็น่าจะเป็นคาปิบาร่าขั้นสุดท้ายในโซนนี้นะถึงจะไปได้แล้วก็มีจุดอัปเกรดตรงนี้ด้วยครับอันนี้บวกเลยเนี่ย เพิ่มความเสียหายอ่าใช้ยี่สิบเพชรค่อยว่ากันไม่มีมามาเราจะได้อะไรขอสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปปะจัดไปฮะมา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 ห้าสิบ โอ้โหโอ้โหบวกสามเฮ้ย นะโอเค อีกขั้นแล้วนะครับ what what มีฟันแล้วเหรอกลายเป็นคาปิบาร่ามีฟันไปแล้วอ่ะตอนนี้เงินผมก็พอที่จะไปสุ่มได้แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ตัวอะไรนะจัดมาจัดมาโอ้เอามาฮะไก่น้อยคือผมเอาจากเกมแล้วมันก็มารับใหม่ได้อีกรอบนะ <laughs> คือต้องอยู่ในรอบนั้นเลยอะถ้าไม่อยากให้เสียเวลาเนาะอ่ะยังไงก็ไปฟาร์มกันต่อครับมังกรมังกร ผมจะสู้ได้ไหมเนี่ยไหวไหมไหวไหมไหวไหวโอเค โอ้โหไม่น่าเชื่อผมได้เงินเท่าไหร่นะตะกี้นี้ไม่ได้มองไม่เป็นไรแต่เหมือนจะเพิ่มเยอะน่าดูนะจากที่สังเกตแต่ว่าตอนที่จะไปสู้เนี่ยเลือดต้องเต็มด้วยเอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์มาครับอีกรอบจะดูเลยนะว่าได้เท่าไหร่เงินเท่าไหร่เงินเท่าไหร่อึ๊บเอาเอา เอาวัดเอาวัดทีรอบนี้ไม่ผ่านมามา เออโอ้โหร้อยหนึ่งเลยแจ๋วแจ๋วอ่ะเดี๋ยวฟาร์มกันต่อเนื่องเลยแล้วกัน โอ้ย โอเค อ่ะ เอ็งใช้คาปิบาร่าไหมโอ้โหมาเป็นตะขาบเลยนี่ครับผมเริ่มเป็นยีราฟแล้ววิวัฒนาการจากคาปิบาร่ากลายเป็นยีราฟนั่นเองก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นขั้นสูงสุดแล้วผมก็ต้องไปเปิดขั้นต่อไปในพื้นที่โซนใหม่อ่ะไปเดี๋ยวไปดูกันมามามาเอ๊ะเดี๋ยวนะอ๋อต้องเวลเก้าผมเวลแปดอยู่ เฮ้ยถ้าผมเวลเก้าแล้วก็น่าจะยังไม่เปลี่ยนนะจนกว่าเราจะข้ามไปอีกโซนหนึ่งมั้งนะอ่ะแต่ว่าไม่ต้องรอนานเดี๋ยวฟาร์มกันต่อเนื่องจัดไป let's go อ่ะน่าจะรอบสุดท้ายแล้วมั้งคิดว่านะ มา มา มาเรียบร้อยอ๋อกลายร่างให้เลยครับอันนี้กลายเป็นอะไรเนี่ยไดโนเสาร์ <laughs> เออก็คือข้ามโซนไปให้เลยฮะแล้วก็ไปดูเอาว่าโซนด้านหน้าจะเป็นตัวอะไรซึ่งผมขอดูหน่อยสิ secret เหรอ มีด้วยอ่ะไปดูโซนต่อไปกันครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างมามาโอ้โห โอ้เจอตัวอะไรเนี่ยเจ้าพวกไดโนเสาร์นะฮะพวกนี้ดูน่ารักจังเดี๋ยวนะอันนี้การกลายพันธุ์ขั้นไหนเนี่ยกลายเป็นคาปิบาร่าดอกทานตะวัน <laughs> โอ้ rebirth ใช่ไหมเนี่ยต้องเลเวลสิบสี่ก่อนนะครับน่าจะเป็นการ rebirth นั่นแหละอันนี้บ้าค่อยว่ากันตรงนี้ก็มีตู้นะ เจ็ดพันห้าร้อย อืมเยอะจัดเฮ้ยเพชรฟรีนะครับเก็บมาได้ห้าสิบแจ๋วไปเลยเดี๋ยวไปซื้อเพิ่ม damage ก่อนมามาซื้อหน่อยครับเรียบร้อยก็จะติดถาวรเลยเนาะก็อย่าลืมมาซื้อแล้วกันจะได้เล่นได้ง่ายขึ้นอ่ะโอเคครับทุกคนก็ไปทีละขั้นทีละตอนแล้วกัน <laughs> วิวัฒนาการตามโซนไปสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจอยากมาเล่นก็ลองมาเล่นกันได้ฮะก็เป็นการวิวัฒนาการไม่ใช่ในสายพันธุ์คาปิบาร่านะครับแต่ว่าเป็นการพัฒนาแบบข้ามสายพันธุ์ <laughs> เออพัฒนาแบบข้ามสายพันธุ์ไปยันพืชก็มียังไงคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันแต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนี่แหละลองกดเข้าไปดูกันได้แต่สำหรับคลิปนี้นั้นสวัสดีครับผม